สวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ ว่าเจอบ่อผมจัดครับวันนี้ อยู่สุวรรณภูมิละเอียดนะครับ คนละ5,000เดี๋ยวไปเจอกัน ครับสวัสดีครับวันนี้ บัตร5,000ครับวันนี้ เงิน200,000ครับ อันนี้สิได้ลงกันแล้วครับใกล้เริ่มแล้ว วันนี้ผมจัดนะครับบัตรแพงอยู่ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งคน ไอ้บรรยากาศเลยครับ ตอนนี้ขึ้นเดือดเลยครับปลา น้ำเดือดแล้วครับ ครับเดี๋ยวผมจะให้เพิ่นเริ่มแห่แรกนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดงานให้เพิ่น เอาเลยครับ
โอ้บัตรแรกตีครับ
ลงไปแล้วครับแห่แรก
โอ้มาเมื่อยครับผมจวบแค่ ไปยิ่งคุณจวบ โอ้ยไม่เคยไปหรอก
เอาแห่แรกครับแต่ละคน เอาขึ้นได้บ่แต่ละคน เอา เงียบแล้วครับแต่ละคนบ่มีไฟปากไฟจะไฟเบาแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งเรื่อยๆครับ แห่นั่นครับ นี่แห่ซวงแล้วครับก้อนหมู โอ้ทางนี้น้ำเดือดเลยครับ น้ำเดือดทางนี้ ครับเดี๋ยวติดตามมึงครับตอนนี้วันใดประมาณ10 นาทีแล้ว ปลาบ่วนสนั่นเลยครับ บ่เหมือนไงครับวันนี้คนบ่หลาย โอ้นี่ของใหญ่ ใส่7-8โลปลาบึก ลงถุงไปแล้ว บิ๊กไว้ครับ โอ้ทางพุ่น
โอ้ยเฮียน
น้ำเดือด
ถือตัวเดียวตัวเดียวทั้ง
น้ำเดือดข้างฟังก็เดือด นี่ ไกลๆเลย ไกลๆเลยนี่ ไอเลียดไอเลียดมาบึกบ้านเลยยุ่งหลังอ่ะ เออ โดดไปเลย โอ้นี่ของไง ไกลๆเลย โอ้ขึ้นจนเดือดเลยครับทางนี้ คนห่างนะครับวันนี้ ปลาเลยมีหมองแลนไหล ทีมงานเสียตันครับ สบายใส่4 โล 4 5 ตัว 6 ตัว เดี๋ยวลงไปเบิ่งครับใส่2 โล ต้นหมากใส่เนี่ย น้ำเดือด โอ้ปลาดุกตัวใหญ่เลย
ยกตาดี
นี่ไหมว่านนี้นี่ไหม เดี๋ยวมองไหน ว่าน <laughs> ตัวทีบตัวแดน ว่านเราหนึ่งนี่นา มึงแหนั่นครับ
เอาแนวใส่ปลา เอา
ว่าเป็นตัวติ ตัว
เอา มีคนจังไหนล่ะบาด
คือตัวแล้วครับ มันไงลิ้นแหนี่ครับ เส้นลิ้น
กระสอบ
ถือไม้ครับ แต่ก็ถือปลาออกเวิร์ด ปลาออกเวิร์ด
อ๋อคุณ
โอ้บอลเดือดเลย เอาไปเบิ่งแหนี่ก่อน แหนี่เอา ไอ้ผู้ครับทีมงานเสียตันเลด ไกลๆเลยนี่ ขาด ขาดขาด ของไม่ครับถือ4 ตัว5 ตัว ใส่2 โล3 โล ครับเดี๋ยวไปเบิ่งทีมงานอื่น ใส่2 โล ต้นหมากใส่เนี่ย น้ำเดือด
โอ้ดากเปื้อนเปื้อน ไข่ลงมา อู้บ่คอคนนึงมาดู มีปลาที่ไหนมาอ่ะยางวันน้ำฟังไปเลย
โอ้ปลาดุกตัวใหญ่เลย นี่ไหมว่านนี้นี่ไหม เดี๋ยวมองไหน ว่าน <laughs> ตัวทีบตัวแดน ว่านเราหนึ่งนี่นา มึงแหนั่นครับ
เอาแนวใส่ปลา เอา
ว่าเป็นตัวติ ตัว
เอา มีคนจังไดล่ะบาด
ถือตัวแล้วครับ มันไงลิ้นแหนี่ครับ เส้นลิ้น
กระสอบ
ถือไม้ครับ แต่ก็ถือปลาออกเบิด ปลาออกเบิด โอ้บอลเดือดเลย เอาไปเบิ่งแหนี่ก่อน แหนี่เอา ไอ้ผู้ครับทีมงานเสียตันเลด ไกลๆเลยนี่ ขาด ขาดขาด ของไม่ครับถือ4 ตัว 5 ตัว ใส่2 โล 3 โล ครับเดี๋ยวไปเบิ่งทีมงานอื่น เบิ่งฟังนี่ครับฟังนี่ ฟังนี่ช่วยย่างได้ครับข้างฟัง เดือดได้ตอนนี้ ข้างฟังนี่ โอ้กลางน้องเดือดเลยครับ อันนี้แหเดียว แหเดียวปลดว่าท่านได้เครื่องอยู่
ทุ่งอันนั้นทางแยงไหม
แหเดียวป่ะครับนี่
แหเดียวครับผมเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
แหเดียว วันนี้ใส่ เกือบโล
2 ตัวโล
2 ตัวโลสบายใส่2 โล
แต่ว่าสีใหญ่ที่มีอยู่ต้นพันธุ์ไอ้ปอ
น้ำเดือดน้ำเดือด เบื้องหน้าเสียตันครับเบื้องหน้าเสียตัน
เดี๋ยว
น้ำเดือดครับ
แล้วอยู่บาทเดียว
ถิ่มเลยสามแพ้สี่แพ้หาแพ้ถิ่มแพ้ เขาฟัง
ไป เดี๋ยวปลาตันมาว่านใส่ทีเดียวเลยคือทีเดียว7-8โตนถึงจะจอบลงมา เอาตีถุงมา ก็ที่เอาสักแปรเลย
เอาเบิ่งคู่เทียนครับดอกนี้
มาแล้วจ้ะมาแล้ว ใจเย็นใจเย็นอย่าค้างอย่าค้าง
เอาเบิ่งเสียตันแฮนี่ครับ
เอาขึ้นแพเลยบ่ เอาล่างขึ้นแพเลยบ่ นอกเลยบ่
ต้องไปว่าโจทย์ไอ้นั่น โจทย์นั่นน่ะ
ไม่ได้
เอาไปฟังกันเลยอาจารย์
เอาสู้ที่ วานแหบ่แตกครับดอกมัน
อันนี้มัน
แม่มแหนี่
ยกขึ้นยากอย่างนั้น
เป็น10ครับดอกเดียว
เลยก็ได้ไว้ อันนั้นซื้อยังก่อน
เป็น10ครับดอกเดียว
ฮะ ปั๊ม
เวลามันไหลเขาจะขึ้นยาก
เออขึ้นไปแค่รถนั่นน่ะเดี๋ยวไป
เอาล่าง
เขารอดสายแขนอ่อนยิ้มใส่กัน
มันเสียตันครับติดตั้งแต่จอมลงมา
ขึ้น บ่ได้ปลด
ติดแต่จอมเลยครับ เสียตันเคยวานบ่ครับปลาเงี้ยงแบบนี้
เอาแหมาอีกแค่เบิดเอาของเพิ่น มันไก่กับเศร้าคมแล้ว
เขาไม่ให้ฉีกแหด้วยครับ
ได้เอ็นเกียวทางบ้านดีก่อน อายุครบเลย
เอา เบิ่งแหนี่ แหนี่ครับ
เอาแหพื้นแหล่มาเปลี่ยน
อย่าซะอีก
ฮะ โอแม่นแหล่นี่ดิแหล่7 เส้นไหมพื้นแข็งๆ เออ7 เส้นไหม
มันใกล้ๆนี่
มันตึกลอยแตกลอยมันก็คือนี้ก่อน มันจะถือมือมัน
มันแหใกล้ๆนี่ครับ มันใกล้ๆนี่ครับถือแก๊กตัวครับ
ที่ไหม หลังก็บอกเก้าเดี๋ยวนี่ออกไป
แหนี่ครับ เป็น10ครับนี่จะใส่2-3 โล
เอา
เป็นบิ๊กไว
เป้าหมายอยู่ที่150 ตัว อันนี้ได้แล้ว15
ตัวละบาท ผู้ใดพอ20 ตัวไป
โอ้ยเดี๋ยวบ้านเนี้ยพี่เปียดึงสีวางเลย บ้านเนี้ย
มันแหนี่ครับ
10 บาทครับ10 บาท
หัวใหญ่คำยาโส ประมาณ10 กว่าตัวครับดอกนี้
ดอก
นี่พญาเผาครับ น้องตะไก่ ส่งขอประกวด อย่าแนมหลายทางเลยมันลังเลเอาสิว่านมองได้ว่านรถ พี่มันเรียนกันว่าฟังพี่
พุทธเท่ตรงนี้
เพื่อนออกกันเนี่ย
ออกไปแล้ว
ทั่วมา
ไม่เอามาย้างมันของ
โอ้ก็เอามาตัวเนาะนี่ตัวนี้ก็สิพวกของ
เอากระสอบมาให้จวก
ถึงหาที่บ่ลาก
นี่ไหมนี่ไหมให้
นี่ครับไปยังเผา
ปลานี่ไง
ประมาณ10ดอกนี่
ยับไปเลย
เอาของแค่นี้ก่อน เบิ่งยาหนาเพิ่นครับ ย่อมแพ้ว่าซั่นว่า มึงมันขึ้นครับอยู่ข้างหน้าเพิ่น
อย่าเริ่มหาทางไปไม่เป็นแล้ว
โอ้โหขึ้นจนเดือดครับตอนนี้
นะครับฝากติดตามช่องด้วยนะครับกองปราบปรามปลานะครับคือท่านจอมยุทธนะครับ
โอ้เดือดเลยครับ
ถ่ายทำนะครับ ไปทางไหนเนาะลูก
นี่เสียตันครับ
มีคนจะเข้าไปแล้วครับมีคนจะเข้าไป
เอาปลาหมูนั่นครับเบื้องปลาหมูนั่น
ยอมเพราะว่าฝูง
เขาฝูงครับ
สวายบิ๊กวายครับไปโอกันอยู่ตรงแก
เสียตันเข้าไปแล้วครับสร้างหนองก็ที่เขาไปให้กัน
ไปแล้ว มุ่งหน้าสู่ดินแดนอัน เลี่ยงนะครับ ปลาบอกของถนัดของมัก
โอ้ยขึ้นเดือดเลยครับมองเล็กเลย
ประสบการณ์เพียบ ตามไปที่ฝูงปลานะครับปลาแล้วปลา แต่ผู้พิชิตฝูงปลานะครับ
ไปแล้วครับอันนี้อีกแค่นึงครับ
โอ้ ปลาเร็วปลาเร็วปลาเร็ว เอาขึ้นได้บัว เอาแล้วครับตอนนี้ น้องก็ไปด้วยครับมา
โอ้ตัวนี้ครับปลาบึกด้วยนี่
ทางไปด้วยนะครับโดยนางเงือกสาว
เออ
มีผู้สาวผมเด้อพี่น้อง บอกไหมครับ หนอง ไปแล้วครับไปแล้วครับ อ้าวเราจะไปคนละครึ่งกันนะ
โอ้ ปลาบึก
เอามาดูครับ มันจะตื่นปลาไหม
แล้วครับสร้างหนองกับเสียตัน
ปลาจัดให้ เอาแบ่งขึ้นเอา ปลาจังเลย
เอ้ยเอาเสี่ยวเดียวนี่ก็นี่
ทำไมแต่งครับ
เอาขึ้นได้บ่บุครับเฮียนี่
ไม่ค่อยเตะครับไม่ค่อยเตะเอาเดี๋ยวเจอจังน้องจังน้องโอ้ย
แม่งไฟ
โอ้ยพี่น้องดู
เอาขึ้นได้บ่บุครับเฮียนี่
สาวบอกดีใจหรือเสียใจไม่รู้แล้วครับ
ผู้อื่นดีใจครับแต่ว่าเสียตันจักสิดีใจหรือเสียใจจักสิเอาเฮียขึ้นได้บ่ครับ
จังน้องจังน้อง นี่
นี่
ใครจะเป็นใครเดี๋ยวรู้
พี่ครับ กลางฟังก็เดือดบ่คอยนะครับตอนนี้ โอ้นี่ครับ
เป็นคนในตำนานครับ
มึงใส่ปลานิ่นกับปลาดุก ปลานิ่น2ตัวโลกว่า ปลาดุกตัวละโลเลยครับ เบิ่งแหนี่ครับสิขึ้นได้บ่ เสียตันเอาขึ้นในเบิ่งนะครับ
อยู่เมียก็บ่ขึ้น
เบิ่งเสียตันครับดอกนี้ ดอกนี้คาดว่าน่าจะ100 โลบ่ขาดครับ
สองสามปาดจู
100 โลบ่ขาดแท้ครับดอกนี้
ตะจอมเลย
สร้างหนองอีกพื้นหนึ่งครับ เอาขึ้นได้ซ้ำนั่นพะนะเอาขึ้นได้แต่จอม ขึ้นว่าได้ตัดทิมครับเอาซ้ำนั่นละ ตัดแหเลยครับ แหมดอกนี้ครับ <laughs> เบิ่งกับแหข้างๆกัน โอ้นี่ปลาบึกแล้วครับบอล เอาเบิ่งแหนี่ยักสิขึ้นได้บ่ได้ครับขึ้นสุดบ่สุดบ่สุดดอกมื้อนี้ เสียตัน มือมุนมาแล้วครับ
คุณละบดมือแจ็ค
มึงสร้างหนองครับอีกพุ่นแหเป็นหนึ่ง จอมยุทธหนีครับมองนี่บ่สู่พะนะ โอ้เต็มแพร่พอดีละดอกเดียว นี่เพิ่ง เนี่ยเผาครับ
ประมาณ200 ไมล์นะครับฝูงปลานะครับฝูงปลา
น้องตะไคร้ แหเดียว4-5 ตัว2-3 โล
ข้ามน้ำข้ามทะเลข้าม
บิ๊กไว้อันนี้เสียตันครับดอกเดียวเต็มแพร่พอหรอ
ตัวจริงเสียงจริงนะตัวจริงเสียงจริง
เอ้ยกล้องกูไปใส่เนา
เดินหากล้องแล้วครับ
เต็มแพร่พอรอเลยครับดอกเดียว
กล้องมาแน่กล้องเฮาน่ะ หากล้องอยู่ซ้าย
อยู่กลางกับ
จักหวบเนี่ยกล้องเฮาน่ะ
ขึ้น เดือดที่เขาครับเดี๋ยวนี้
ไพ่เสย เดียวนะครับผม
อยู่กลางก็ยังขึ้นเดือดที่เขา
นี่ครับ เอนี่เอามาประชันกันอยู่นะครับผม
อะไรปลดได้บ่ล่ะครับบัดนี้
จอมยุทธไปสลักที่
ยังเอาขึ้นม้วนเบิดเนี่ยอยู่ตาราง
ดูครับโยด้วยครับ พี่น้อง
อยู่ข้างล่างอีกครับ
โอ้ยพี่น้องโอ้
ตอนนี้นะ
พี่น้องดู นี่ขนาดมีการแบ่งครึ่งกันด้วยนะครับ
อันนี้อยู่เทิงแพร่อยู่เทิงแพร่เครื่องเดียวครับอยู่ข้างล่างอีกเครื่องหนึ่ง
ป้าโอ้ปวดอยู่เหมือนมือแล้วเลยมัน
จะสิแล้วอยู่ดอกมือหนึง
เอาขึ้นมาเถอะเอาขึ้นมาเถอะมาดู กดมือหนึ่งบ่ไหวต้องกดสองมือครับ โอ
วิธีปลดปลาเพิ่นอันนี้คือวิธีปลดปลาเพิ่นครับ
้ แต่ยังกินไม่เอา ผมก็เข้าใจผิดมาตั้งนาน ให้ได้ยินเสียงแป๊กแป๊กนึกว่าเสียงเงี้ยงปลา
เพิ่นเอาคีมมานี่ครับนี่ครับวิ
เอาแล้วดูกันจ่าจ่าครับ
ธีปลดปลาเพิ่น นี่ครับ ว่าได้ปลดเงียงนะครับปลดแห
โอ้ย
ตัดแหเลยครับ
เอาแล้วครับผม
ว่ามีประสบการณ์หลายโอ้สุด
แหประวัติศาสตร์ แล้วประวัติศาสตร์แล้ว
ว่า
ถูกบันทึกไว้เรียบร้อย
สาธิตซื่อๆนะ ถุงก็อยู่ในหันอะไรอยู่
ถุงใส่ว่าได้ครับปลาว่างทำเบิดแล้ว
ถ้าพอเอาหนังออกก่อน
ทับปากถุงด้วย
เอาหนังออกก่อนแล้วก็ยังค่อยง่ายลง เนาะมาง่ายลงง่ายลงมัน
อันนี้ตะเภาครับ
โอ้เราฟัง
ตะเภาน้องตะไก่
เอาแล้วครับ
นี่ตึกแหฟังครับ
บุคคลข้างเคียงครับไม่ยอมคือกัน
ซุ่มยุ่มมือกัน คุณครับอีกแค่หนึ่ง
มาทางนี้แล้วพี่แดง
เอาขึ้นได้บ่ ที่เอาขึ้นได้บ่ สั่งน้องสั่งน้องสิแล้วไงวะครับวันนี้
โอ้ยสงสารผู้สาวผมเด้
ใส่ปลานิ่น น้ำยาโสครับนี่ เฮียเดี๋ยวโอ้ยุ่งนอกไหมคุณแม่มองบ้านบ่ถึงไหม
กล้องไว้มาไทยตั้มติดกล้องติดกล้อง
อันนี้เฮียเดี๋ยวครับเขาเกีย
มันเป็นติดตะลวกเอามันเป็นอันนี้เอามันเป็นอัน เลอะไม่เอา
เออขาด
ขาดรถดึงแม่มรถ
แอบดอกนี่ ดึงเลยไปยัน
ไม่ตัวเนาะ
นั่นว่านั่นก็ว่าขาดดึงรถ
ทำไมนี่แม่เหียกระได โอ้ยขาดหรอกโอ้ย
เอาแต่เบิ่งแหนี่ครับสิเป็นจังได สิเป็นจังได
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เป่าขึ้นก้อนมันสิพันหลาย
ไม่เอา
เพียเพียเพีย
แน่
เรากลับมาอีกรอบนึงนะครับณดินแดนตรงนี้
ออกก็ออก
<laughs>
ไปมันรอดไปเยอะแค่เมื่อกี้เลย ไปนู่นเลย
เบื้องหางครับเบื้องหางนี่เบื้องหางนี่ในแหนี่
เออโอ้ยหลอดไป
ดูครับดูหางครับมันจุ่มหัวใส่กันแล้ว
มันหลอดไปถึงมันคือแง่เพิ่งคือไม่แล้วรอดไปหรอ บางทีคุณมันเรียน
โอ้ฝุ่นมันแหลนออกไฟเต็มเลยครับข้างนอก
เต็มเลยเมื่อกี้มองไปนู่นเป็นเม็ดออกไปเยอะมาก
ข้างไม่เอา
<laughs> เอา ดึงลวด
โอ้ยบ่ดึงเหลียว
มาแล้วครับผมโอ้5,000
เอาแล้ว
5,000
เอาแล้วครับโอ้
ไม่บ่ล่ะ โอ้ย
แหนี่ครับ เออ
เอาละครับลากเอาปลายูคาไปแล้วครับ
<laughs>
โอ้ย
เหมือนแห้งแล้ว
มันแห้งแล้วเอาทำนี้ละ
นี่ละ
แหนี่ครับนาบันครับจำหลายสนามจำปลานิ่น ซุ่มยุ่มครับ ปลานิ่นหาหกตัวปลาสวายอีก หาหกตัว